สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดดีบอนกล่อมเอกชัยวิทยาค่ะ
สมาชิกได้แก่ เด็กชายระ เด็กหญิงกันวราเอี่ยมงาม เด็กหญิงสาวเดือน เด็กหญิงฟ้ากัลยาจู คุณครูที่ปรึกษาได้แก่ นางสาวนิรมนสิโรรัตนพานิช
วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมสืบเสาะอิสระเรื่อง
หอยทากที่หลายๆคนไม่ทราบ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถวัดระยะทางเป็นเซนติเมตรได้ 2. เพื่อให้นักเรียนบอกเวลาเป็นนาที 3. เพื่อให้นักเรียนอธิบายและระบุสาเหตุที่หอยทากเดินช้าได้ 4. เพื่อให้นักเรียนอธิบายได้ว่าใน 1 นาที หอยทากเดินได้ระยะทางเท่าไหร่ 5. เพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม และยอมรับความคิดเห็นของกลุ่ม คำถามชวนสงสัย
เอ๊ะ ทำไมหอยทากถึงเดินช้าจัง
เอ๊ะ เธอคิดว่าใน1 นาทีหอยทากเดินได้ระยะทางเท่าไหร่
หาคำตอบกัน
รวบรวมความคิดและคำศัพท์
นี้เราจะมาหาข้อมูลที่ห้องสมุดกันนะคะ
สืบค้นในอินเทอร์เน็ต
หอยทากจัดอยู่ในประเภทสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ไฟลัมมอลลัสคา เป็นสัตว์โบราณที่มีกำเนิดมาในตอนกลางยุคคาร์บอนิเฟอรัส ราวๆประมาณเกือบ 400 ล้านปีที่ผ่านมามีวิวัฒนาการ ถึงปัจจุบันพบมีหอยทากมากกว่า 500 ชนิด
หอยทากเป็นสัตว์ที่ไม่มีอวัยวะที่เรียกว่าหู และมีหนวดสองคู่ หนวดคู่แรกที่ยาวกว่า จะมีตาอยู่ที่โคนหนวดคอยทำหน้าที่รับแสง และอาศัยหนวดคู่ที่สั้นกว่าด้านล่างในการสัมผัสและดมกลิ่นหาทิศทาง หอยทากเป็นสัตว์ที่มีทั้งสองเพศ เพราะมีอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งสองเพศในตัวเดียวกัน เป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งเพื่อเพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์
หอยทากจะจำศีลในช่วงฤดูหนาวด้วยการใช้เมือกคลุมตัวทำให้ผิวของมันชุ่มชื้นตลอดเวลา หอยทากกินพืชแทบทุกชนิด และชอบกินปูนฉาบ ผนังบ้าน หรือกำแพง เพราะมันมีแคลเซียมที่จะทำให้เปลือกของมันแข็งแรง
นาทีเป็นชื่อของหน่วยเวลาเท่ากับ1 ใน 60ของชั่วโมง
1 นาทีเท่ากับ 60 วินาที
ระยะทางคือความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ทั้งหมด เป็นปริมาณสเกลาร์คือมีแต่ขนาดอย่างเดียว สามารถหาได้โดยใช้ด้วยเครื่องมือวัด ซึ่งมีหน่วยการวัดความยาวมาตรฐานระบบต่างๆ
ปฏิบัติการสืบเสาะ โดยออกค้นหาหอยทากบริเวณรอบโรงเรียน เพื่อนำมาทำการทดลอง ว้าว ได้น้องๆหอยทากมากันเต็มเลย
ทำการทดลอง โดยพวกเราได้ไปค้นหาหอยทากภายในโรงเรียนว่ามีชนิดใดบ้าง จากนั้นได้นำหอยทากมาทำการทดลองออกแบบให้หอยทากอยู่ที่จุดเริ่มต้น และวัดระยะทางโดยการใช้ไม้บรรทัดวัด จากนั้นเริ่มจับเวลาในขณะที่หอยทากเริ่มเดินเป็นเวลา1 นาที ว่าได้ระยะทางเท่าไหร่ และบันทึกผล
ค้นพบแบบรูป นักเรียนร่วมกันทำการทดลองและบันทึกผลการทดลองลงในแบบบันทึกค่ะ ตรวจสอบและใช้แบบรูป คุณครูและนักเรียนร่วมกันทำการตรวจสอบและใช้แบบรูป โดยทำการทดลองหลาย ๆ ครั้งเพื่อศึกษาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น อภิปรายผล
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมา present แบบบันทึกการเดินทางของหอยทากในเวลา 1 นาที พบว่าครั้งที่ 1 หอยทากเดินได้ระยะทาง 4.3 เซนติเมตร ครั้งที่ 2 เดินได้ระยะทาง 3.5 เซนติเมตร ครั้งที่ 3 เดินได้ระยะทาง 4.9 เซนติเมตร ครั้งที่ 4 เดินได้ระยะทาง 4.4 เซนติเมตร ครั้งที่ 5 เดินได้ระยะทาง 3.1 เซนติเมตร
สรุป
ผลการทดลอง
หอยทากใช้เวลาระยะการเดินทาง
เฉลี่ย
อยู่ที่ 4 เซนติเมตร
ต่อ 1 นาที
ขอบคุณค่ะ
ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนสามารถวัดระยะทางเป็นเซนติเมตร และบอกเวลาเป็นนาทีได้ รวมถึงอธิบายและระบุสาเหตุที่หอยทากเดินช้า อีกทั้งนักเรียนสามารถอธิบายได้ว่าใน 1 นาที หอยทากเดินได้ระยะทางเท่าไหร่ และนักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม และยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนๆ
เนื่องจากการเคลื่อนที่ผ่านสภาพแวดล้อมที่เป็นพื้นดินหรือของแข็ง อาจทำให้บาดเจ็บได้ ดังนั้นหอยทากจึงปล่อยเมือกออกมาที่เท้า และเคลื่อนที่ไปบนเมือกที่ปล่อยอย่างช้าๆ ผลการทดลองพบว่าหอยทากเดินได้ระยะทางประมาณ 4 เซนติเมตรต่อนาที